สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
เป็นเรื่องภูมิธรรมลั่นเพื่อไทยไม่ขอแบกเผด็จการแนะฝ่ายค้านร่วมบีบประยุทธ์ยุบสภา ภูมิธรรมลั่นไม่ขอเป็นนั่งร้านแบกเผด็จการแนะฝ่ายค้านร่วมบีบรัฐบาลบิ๊กตู่คืนอำนาจประชาชนโดยเร็วเท่าที่ศักยภาพเสียงข้างน้อยจะพึงกระทำได้นายภูมิธรรมเวชยชัยที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคเพื่อไทยโพสต์เฟซบุ๊กระบุว่ากี่ปีมาแล้วที่คนไทยต้องทนฟังข่าวลบที่มีผลกระทบต่อชีวิตทางเศรษฐกิจและชีวิตการทำมาหากินของตนตลอดเวลาภายใต้รัฐบาลสืบทอดอำนาจเพื่อประโยชน์ของพวกพ้องที่บริหารประเทศอย่างไร้ประสิทธิภาพและไร้ความสามารถในการแก้ไขปัญหาให้ประชาชนไม่มีเหตุผลใดๆที่พรรคการเมืองซึ่งยึดถือประโยชน์ประชาชนจะต้องมาช่วยประคับประคองให้รัฐบาลมีความมั่นคงและอยู่รอดต่อไปได้สิ่งที่พรรคร่วมฝ่ายค้านควรเร่งทำคือสร้างเงื่อนไขให้รัฐบาลนี้ซึ่งสืบทอดอำนาจเผด็จการแฝงรูปรีบปล่อยวางอำนาจและคืนอำนาจกลับให้ประชาชนโดยเร็วตามกระบวนการและเท่าที่ศักยภาพภาพเสียงข้างน้อยจะพึงกระทำได้ พรรคเพื่อไทยยังคงยืนยันว่าภาระการมีองค์ประชุมให้ครบในสภาเป็นภาระของพรรคแกนนำฝ่ายรัฐบาลจะต้องทำให้ได้และเราพร้อมทำหน้าที่ฝ่ายค้านอย่างเต็มที่เมื่อองค์ประชุมครบถ้วนแต่เราจะไม่ทำหน้าที่ช่วยแบกรับและเป็นนั่งร้านให้เผด็จการถ้ารัฐบาลไม่สามารถสร้างความพร้อมของตัวเองเรายังคงยืนยันเจตจำนงที่หนักแน่นและสิทธิของเสียงข้างน้อยในการตรวจสอบและถ่วงดุลในสภาผู้แทนราษฎร ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ